เกิดมาเหมือนกัน พอเกิดมาเสร็จเนี่ยเห็นไหมศิลปะเหมือนกันแต่งตัวเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย อะไรสารพัดเครื่องนุ่งห่มนะฮะมันก็จำโลงจิตใจ ทำให้พวกเราเนี่ย มันมีแนวคิดมี พลังเชิงบวก ที่จะก้าวต่อไปสร้างโลกต่อไปนี้ ให้สวยงามและดีงาม แล้วก็มีเยาวชนเนี่ยก็ต้องจำพวกพวกพวกพี่ๆคุณลุงคุณปู่เนี่ย <laughs> เป็นตัวอย่างนะฮะว่าศึกษาศิลปะเนี่ยมันเป็นถ้าคนเก่งศิลปะเนี่ยมันจะรอบรู้ไปทุกวิชาเลย เพราะมันเป็นเหมือนต้นแบบของมนุษย์ นะฮะหวังพวกเรา เด็กๆก็ ขยันหมั่นเพียรหัดเรียนศิลปะ เพราะมันจะมีจินตนาการ จะเป็นนักวิทยาศาสตร์มันก็ต้องจินตนาการมันต้องคิด มันมันเป็นอะไรที่ มันผนวกมาด้วยกันทั้งนั้น ก็วันนี้ เดี๋ยวพวกเราก็ คงกระจายกระจายนะ
ครับจะมีบางส่วนนะครับที่
แล้วก็หาเดี๋ยวที่อาเขาบอกก็เรา location เดี๋ยวก็เรามาปรึกษากันว่าเราไง
เดี๋ยวปรึกษาอาจารย์เต๋านะครับจะมีรถตู้นะครับขบวนนึงจะไปส่งที่ในโจรีสอร์ทนะครับ
ให้ง่าย ครับ
เดี๋ยวก็ศิลปินท่านไหน จะไปครับเดี๋ยวบอกอาจารย์เต๋าครับประมาณสักแปดถึงสิบท่านนะครับเพราะว่าจะมีรถตู้นั่งได้ประมาณสิบท่านครับ